สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Vickky Tarot นะคะ วันนี้หมอน้องจะมาทำดวงความรักให้แก่ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ ประจำครึ่งเดือนแรกกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ แบ่งออกเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน แล้วก็คนที่มีคู่แล้วนะคะ ดูได้ทั้งแบบตะวันตกนะ แล้วก็แบบผูกดวงหรือแบบลัคนาราศีนั่นแหละนะคะ โอเค เดี๋ยวหมอน้องจะดูความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนก่อนนะ ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนอ่ะ ใช้ไพ่ชุดนี้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กับหมอน้องด้วยนะคะสำหรับคนที่เข้ามาดูเป็นครั้งแรกเนาะ แล้วก็ ฝากช่อง TikTok ด้วยนะคะ Vickky Tarot เหมือนกันเนาะ อ่า อันนี้เป็นพลังงาน รวมในช่วงนี้นะไพ่ High Priestess นะคะ ไพ่ห้าดาบ ไพ่ Judgment ชาวธาตุน้ำเนาะ ไพ่เก้าเหรียญ ความสัมพันธ์เป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่ค่อยชัดเจนนะเนาะค่ะ เออ หรือมันมันมีอะไรบางอย่างที่มันดูแอบซ่อนยังไงก็ไม่รู้ เช่นเราอาจจะตกไปเป็น ความรัก หรือมือที่สามอะไรที่มันแอบซ่อนโดยที่เราไม่รู้ตัวเนาะ นะคะ แล้วมันก็เหมือนกับว่า เอ่อ มีความขัดแย้งอะไรกันหรือเปล่าเนาะ ตัวของเราอ่ะก็เหมือนกับ อืม judgment อ่ะ เราก็เป็นคนที่รู้ในเรื่องของบาปบุญคุณโทษอะไรแบบนี้ เราก็รู้สึกว่าเราอ่ะสามารถที่จะอยู่ได้ด้วยตัวเองนั่นแหละเนาะ เราไม่จำเป็นที่จะต้องแบบว่า เนี่ยไป มีความสัมพันธ์ลับๆอะไรกับคนคนนี้นะคะ เออ ไพ่ Hierophant นะ เห็นไหมมันเป็นไพ่พระอ่ะ เออ เหมือนกับว่าเรา เรารู้สึกว่ามันไม่ไม่ถูกต้องอะเนาะ ไพ่ เจ็ดเหรียญนะคะ คุณอาจจะมีระยะห่างอะไรกับคนคนนี้ก็ได้ หรือพยายามที่จะปฏิเสธเขาก็ได้นะคะ สี่ดาบ เออ คือมันน้องว่าคุณไม่รู้จะทำยังไงนะ เออ อาจจะเป็นพลังงานสลับกันก็ได้ระหว่างคุณกับเขาเนาะ มันมีการเหมือนกับว่า protect ตัวเองอะ เออ นะ ปกป้องตัวเองอยู่นะคะ เพื่อไม่ให้ตัวเอง ตกเข้าไปเป็นเหมือนกับว่า อ่า เป็นพลังงานเหมือนกับ ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนอะเนาะ แล้วก็ในตอนนี้มันอาจจะ มีการหยุดชะงักของความสัมพันธ์ไปก็ได้นะ อืม ไพ่ The World อ่า มีการห่างๆกันไปนะคะ หรือว่าคนคนนี้อาจจะอยู่ไกลจากคุณก็ได้ เป็นแบบคนต่างชาติอะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะ The World ขึ้นมาเนี่ย อ่า หรือบางคนน่ะ คุณอาจจะอยู่อีกที่นึง เขาอยู่อีกที่นึงอ่ะ ก็คือคนละจังหวัดอะไรอย่างนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ คือมันมีกำแพงระหว่างคุณกับเขานั่นแหละเนาะ และในตอนเนี้ย อ่า ก็ มันเหมือนกับว่าสถานะของเราอ่ะ มันก็คือสถานะโสดนะ คือเขาก็อาจจะ ไม่ได้ให้สถานะอะไรกับเรานะคะ พลังงานที่เห็นอยู่ในตอนนี้มีพลังงานราศีพฤษภเนาะแล้วก็ ราศีมีนนะคะอ่ะโอเคทีนี้เราไปดูในเรื่องของความรู้สึกของ คนคนนี้ที่มีต่อเรากันเลยเนาะ ความรู้สึกไพ่ The Lovers นะคะ ไพ่ The Lovers แต่อันนี้มันอาจจะ เดี๋ยวมันน้องอะไรปิดนิดนึงถ้าโป๊จะไม่ได้อ่ะ อ่ะไพ่ The Lovers นะไพ่ Justice นะคะ ไพ่ ไพ่สามดาบอ่ะถ้ามีนมเนมอะไรอย่างนี้ไม่ได้นะไพ่สามดาบ อ่า ความรู้สึกของเขาในตอนนี้เนาะ เขาเองก็ก็รู้สึกว่าเขารักคุณนะเขารักคุณแล้วก็ รู้สึกผิดด้วยนะคะไพ่ Justice เขารู้สึกว่าเขาอะทำอะไรที่มันไม่ถูกต้องเนาะแล้วก็น่าจะรู้สึกมีความแบบเจ็บปวดใจอะไรเงี้ยนะคะเออไพ่สามดาบเป็นไพ่ของอะไรที่อกหักนะคะเออช้ำรักอะไรแบบแบบเนี้ยนะ Seven of Swords เออเขาก็รู้สึกว่าเขาอะ ทำอะไรที่ไม่ดีกับคุณหรือว่ามันไม่ไม่ถูกต้องอ่าศีลธรรมอะไรแบบเนี้ยนะ หรือไม่ถ้าเกิดว่า มันมีในเรื่องของรักทางเลือกอะไรแบบนี้เข้ามานะอาจจะเป็นทางเขาหรือทางคุณน่ะ มันก็มองว่าเขาน่ะเหมือนกับว่าอยากที่จะตัดสินใจให้มันชัดเจนแล้วนะคะเพราะว่าตัวของเขาเองก็น่าจะรู้สึกเจ็บปวดเนาะจากอะไรที่มันเป็นการแทงข้างหลังเออความไม่ซื่อสัตย์อะไรแบบนี้นะอ่ะ มันอาจจะเป็นใครคนใดคนหนึ่งที่ที่ไม่ซื่อสัตย์ก็ได้นะคะเพราะว่ามันเจ็ดดาบเนี่ยอาจจะเป็นคุณก็ได้หรือเขาก็ได้นะอ่า เนี่ยพลังงานมันขึ้นมาว่า ตัวของเขาเองก็ก็เจ็บกับสถานการณ์เนี้ยเออที่มันเป็นเหมือนกับ ความรักที่ไม่สมหวังนั่นแหละนะคะ อ่ะทีนี้ ไพ่ต่อมาอันนี้ไพ่ Devil เนาะไพ่ Devil ก็ต้องมีการปิดนิดนึง เพราะว่าถ้าถ้ามีรูปโป๊อาจจะดูไม่ได้อ่ะ อืม คือห้ามมีรูปนมรูปรูปนมอะไรเลยนะนมปีศาจอะไรก็ไม่ได้ <laughs> อ่ะโอเค อืม ขออภัยนะคะอ่ะ หมอน้องก็ลืมไปว่าไพ่ชุดนี้มันใช้ไม่ได้เนาะก็ ก็อืมจะต้องมานั่งปิดนะคะอ่ะ เดี๋ยวนี้ เอ ไอ จะ <laughs> strict นิดนึงนะอ่ะเข้มงวดนิดนึงอ่ะหมอมองว่าเขาก็ยังมีความผูกพันคลั่งรักในตัวคุณนะมีทั้งไพ่ The Lovers แล้วก็ไพ่ Devil ขึ้นมาเลยคือเขาเหมือนตัดคุณไม่ขาดนั่นแหละนะคะอ่า ไพ่ Queen of Pentacles คือยิ่งยิ่งคุณทำตัวนิ่งเท่าไหร่เขาก็รู้สึกว่าคุณยิ่งมีค่าสำหรับเขามากเท่านั้นนะไพ่ สิบดาบในตอนนี้หมอน้องมองว่าเขารู้สึกแย่ๆมากเลยนะคะ มันมีทั้งความเจ็บปวดหัวใจแล้วก็ตัวของเขาเองก็เหมือนกับว่าไปทำร้ายตัวเองอ่ะเออโทรมตัวเองอะไรประมาณเนี้ยเนาะบางคนแบบเสียใจในเรื่องของความรักอ่ะก็ไม่มีอันที่จะกินจะนอนไม่มีอันที่จะทำอะไรเลยอะไรประมาณนี้เออเหมือนคนที่เห็นมาโดนดาบแทงเป็นสิบดาบเลยไพ่ The Hangman อืม เขายังรู้สึกติดกับอะไรที่มันไม่ดีอยู่อะนะเออหรือไม่ก็ถ้าเกิด มันเป็นตัวของคุณเองที่หักหลังเขาอะไรประมาณนี้นะคุณไปมีคนอื่นเนี่ยเขาก็ยังติดอยู่กับสถานการณ์หรือภาพอะไรบางอย่างที่ที่เขาแบบว่ายังมันยังทำให้เขา move on ไม่ได้นะคะเออภาพจำอะไรบางอย่างที่มันไม่ดีอะไรแบบนี้นะอืมหรือถ้าเกิดว่ามันเป็นตัวของคุณเองที่ไปจับได้ว่าเขามีคนอื่นอ่ะมันอาจจะมีเหตุการณ์หรือสถานการณ์อะไรบางอย่างที่ทำให้เขายังลืมไม่ได้ก็ได้นะคะเออเกี่ยวกับเกี่ยวกับเรื่องในวันนั้นนะเนาะอืม ไพ่อัศวินถือดาบอ่า อัศวินถือดาบอืม อัศวินถือดาบ เดี๋ยวนะหมอน้อง ไพ่อัศวินถือดาบ ไพ่สามไม้เท้าอืม เขาคิดถึงคุณนะคนคนนี้นะคะเนี่ยเป็นไพ่ของความคิดถึงทั้งสามไม้เท้าแล้วก็ไพ่หก หกถ้วยเลยอะเนาะอืม แต่ตัวของเขาเองเนี่ย การแสดงออกของเขาอะไรบางอย่างมัน มันเหมือนกับเย็นชาหรือว่าเขา พยายามที่จะปฏิเสธความรู้สึกของตัวเองอะเนาะอืม แต่ว่ายังมีความคิดถึงแล้วก็ยังมีความแบบว่า ลืมคุณไม่ได้นะคะอืมมันขึ้นสิบไม้เท้านะ ก็เอาเป็นว่ายังมีการรอคอยคุณอยู่นั่นแหละนะคะอันนี้เป็นรักต่างวัยได้หรืออาจจะเป็นคนเก่าๆ return กลับมาก็ได้นะคนคนนี้นะ อืมก็มองว่าเขาก็ เขาก็รอดูสถานการณ์อยู่ว่ามันจะเป็นยังไงในตอนนี้เขารู้สึกเหนื่อยๆนะคะเหมือนกับอาจจะทำงานในความสัมพันธ์อะไรแบบนี้มามากพอแล้วอดทนมามากพอแล้วอะไรแบบนี้ก็ได้นะอืมไพ่เดอะฟู คือพลังงานของเขาตอนแรกมันดูแบบจริงจังมากจนเกินไปเขาพยายามที่จะไม่คาดหวังนะความรู้สึกในตอนนี้พยายามที่จะปลงปลงปล่อยวางอะไรจะเกิดขึ้นก็เกิดขึ้นอะไรแบบนี้นะคะ อ่าเกิดขึ้นไปเนาะแล้วก็ หมอน้องมองว่าเขาพยายามที่จะเด็ดขาดอะเออถึงแม้ว่าเขาจะแบบคิดถึงคุณมากมายสักเพียงไรนะอ่าไพ่ไพ่หกดาบมันขึ้นมาแล้วก็ไพ่ Chariot อืม เขาอาจจะ move on จากคุณไปก่อนก็ได้นะไพ่พลังงานความรู้สึกเนี่ยนะหรืออาจจะเป็นไปได้ว่าอันนี้เป็นมันได้ทั้ง move on แล้วก็เป็นการกลับมาหรือไม่ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเขา เขาเหมือนอะคลั่งรักคุณหรือแบบเขาแทบบ้าเลยอะกับการที่ไม่มีคุณเพราะฉะนั้นเขาก็จะต้องเหมือนกับกลับเข้ามาหาคุณนะนะคะไพ่ Chariot ก็เป็นไพ่ในลักษณะแบบมาเขาอาจจะอยากมาตามตื้อมาอะไรคุณก็ได้เนาะเหมือนกับว่าเขาไม่อยากที่จะ ถอดใจจากความสัมพันธ์นี้มันเป็นไพ่ หนึ่งดาบอะคือไพ่ของการที่แบบ เขาต้องการที่จะไปต่อความสัมพันธ์นี้ไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามเนาะแต่ในตอนเนี้ยเขามองว่าสถานการณ์เดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นหรือมันก็จะคลี่คลายขึ้นนั่นแหละนะคะแต่ว่าเขาอาจจะมีการแบบหลบหรือ move on อะไรไปก่อนชั่วคราวอะไรแบบนี้ก็ได้นะแล้วก็จะมีการกลับมาตามตื้อคุณอะไรแบบนี้ก็ได้อันนี้คือสิ่งที่เขาคิดหรือว่าเป็นความรู้สึกของเขานะ พลังงานที่หมอน้องเห็นก็คือไพ่ราศีกรกฎนะคะ อืม แล้วก็ อ่ะแล้วก็มีราศีตุลเนาะ แล้วก็พฤษภกันมังกรอันนี้ราศีตุลแล้วก็เมื่อกี้อ่าไพ่ อันนี้อะไรอ่ะ ไพ่ กุมเมถุนตุลแล้วก็อันนี้ The Devil ราศีมังกรแล้วก็ไพ่ราศีเมถุนนะ โอเคแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะช่วงครึ่งเดือนแรกจะเป็นยังไงอะ ไพ่อัศวินถือเหรียญ ไพ่สองดาบต่างคนต่างนิ่งเงียบเออสถานการณ์ก็คือนิ่งเงียบหรือว่า ไม่มีการได้พูดได้คุยอะไรกันทั้งนั้นนะคะไพ่ The Emperor เหมือนติดอีโก้นะต่างคนต่างติดแบบว่า อ่า อคติอะไรกันแบบนี้นะคะไพ่เก้าถ้วยเออทั้ง The Emperor แล้วก็ไพ่เก้าถ้วยเนี่ยมันบ่งบอกในลักษณะว่า อืม เหมือนอยู่ในพื้นที่ของตัวเองพยายามที่จะไปทำอะไรให้กับตัวเองรักตัวเองอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็นั่นแหละมีพลังงานของความแบบเย่อหยิ่งนะคะแล้วก็มีพลังงานของการที่ เหมือนคิดว่าอีกฝ่ายอาจจะต้องทำตามตัวเองหรือตามใจ ตัวเองอะนะเออแล้วก็จะต้องเข้าหาอะไรประมาณนี้นะอันนี้จะเป็นพลังงานของเขาหรือคุณก็ได้นะคะ แต่หมอน้องมองว่ามันมีความเงียบอยู่ตรงนี้นะก็คือไม่ได้พูดได้คุยอะไรหรือมันยังลังเลอยู่นะแล้วก็ติดในเรื่องของอีโก้ด้วยไพ่สิบถ้วย ไพ่เก้าไม้เท้า อืม ไพ่ The World Queen of Swords อ่ะ หมอน้องมองว่าพลังงานในในช่วงครึ่งเดือนแรกอ่ะ คุณกับเขายังมีการห่างกันอยู่นะคะ แต่ว่ามันก็ยังไม่ถึงขั้นที่จะจบกันเนาะ มันแค่เหมือนกับประมาณว่าอ่าอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง แล้วก็อาจจะไปโฟกัสในเรื่องของครอบครัวอะไรแบบนี้ก็ได้นะ ครอบครัวก็คือพ่อแม่พี่น้องอะไรประมาณนี้นะคะ หรือเพื่อนฝูงอะไรก็ได้ แต่ทีนี้สิบถ้วยในที่นี้หมอน้องก็อาจจะหมายถึงว่าคนใดคนหนึ่งอาจจะมีครอบครัวแล้วก็ได้ อันนี้ไม่ได้ไม่ไม่ได้หมายถึงว่าทุกคนที่เข้ามาฟังนะ อ่า ก็คือ ไปโฟกัสในเรื่องของตัวเองนั่นแหละนะคะ แล้วก็อาจจะยังแบบมีการยื้อๆกันไว้ในความสัมพันธ์นี้เนาะ อืม ไพ่ควีนดาบขึ้นมาหมอน้องมองว่าคุณกับเขาอะพยายามที่จะเอาชนะกันและกันอยู่นะ <laughs> เออ มันขึ้นพลังงานในลักษณะที่แบบว่ามีการปิดกั้นหรือมีกำแพงต่อกันนะนะคะ เออ เหมือนกับว่าเขาก็คิดว่าคุณน่ะ อ่า เขาก็คิดว่าตัวของเขาเองมันก็มีรักทางเลือกอะไรแบบเนี้ย เออ ถ้าไม่มีเราเขาก็อยู่ได้ ส่วนเราเองก็ ก็เช่นกัน เราก็รู้สึกว่า อ่า ฉันก็ ฉันก็ไม่มีเธอ ฉันก็สามารถที่จะเติมเต็มให้กับตัวเองได้ หรือมันก็ยังมีคนเข้าหาฉันอะไรประมาณนี้นะคะ เออ มีคนที่เต็มใจที่จะมาดูแลมาประคบประหงมอะไรแบบนี้ก็ได้นะ อืม ก็คือสวยเลือกได้หล่อเลือกได้อะไรแบบนี้นะ อ่า เพราะฉะนั้นในช่วงเวลานี้จะเป็นช่วงเวลาที่คุณกับเขามีการห่างกันนะคะ อ่า แล้วก็ยังไม่ได้ ไม่ได้ พูดคุยอะไรกัน มันเป็นช่วงเหมือนคอยดูสถานการณ์ หรือว่าดูลาดเราอยู่ว่าอีกฝ่ายอ่ะจะเอายังไง มีการขยับเขยื้อน มีสัญญาณอะไรหรือเปล่าอ่ะเนาะ อ่ะ อ่ะ พลังงานมีกุมเมถุนตุลนะคะ แล้วก็ราศีเมษนะ แล้วก็พฤษภกันมังกร อ่า อันนี้ก็คือ ดวงความรักของชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ อ่า ทีนี้เดี๋ยวเราไปดู คนที่มีคู่รักแล้วเนาะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวแอดหมอน้องมานะ หมอน้องจะให้ไลน์ไว้นะคะ อ่า คนที่มีคู่รักแล้วเราดูพลังงานรวมก่อน ไพ่เด็กถือไม้เท้า ไพ่แปดถ้วย ไพ่อัศวินถือถ้วย ไพ่สามดาบ ช่วงนี้คุณกับคนรักมีการห่างเหินอะไรกันไปหรือเปล่านะคะ หรือมีการพูดอะไรที่มันผิดใจกันน่ะนะ อืม ที่ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งไม่ค่อยสบายใจ หรือบางคนอาจจะมีในเรื่องของมือที่สามอะไรแบบนี้เข้ามาก็ได้เหมือนกันนะคะ ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันไม่เหมือนเดิมเนาะ อ่า ไพ่สามเหรียญ ไพ่ Strength อืมแต่ก็ช่วงนี้แต่ก็ยังได้พูดได้คุยอะไรกันบ้างนะคะปรึกษาหารืออะไรกันบางอย่างเนาะ ในเรื่องของการเงินก็ได้นะ อืม เหมือนกับว่า อยู่อยู่ในตอนนี้มีการห่างกันแต่ว่ายังเกรงใจกันอยู่นะคะแล้วก็มองว่าเออดี The Devil เนี่ยช่วงเวลานี้เป็นช่วงอะไรที่ เหมือนมีเรื่องชู้สาวอะไรแบบนี้เข้ามาเกี่ยวข้องหรือเปล่าหรือมีรักซ้อนเข้ามาเออคนของเราอาจจะไป ยุ่งกับคนอื่นหรือเปล่าเนาะหรือไม่ก็อาจจะเป็นตัวเราก็ได้นะคะที่เจ้าชู้นะอันนี้หมอน้องไม่ได้บอกว่าเป็นใครเนาะแต่พลังงานมันขึ้นมาแบบว่า มันขึ้นทั้งเก้าถ้วยแล้วก็ไพ่ The Devil เลยอะเนาะอืม อาจจะไปพัวพันในเรื่องอ่ารักๆใคร่ๆอะไรกับใครนะคะ อืม หรือมีรักซ้อนเข้ามาแหละแต่ความสัมพันธ์มันก็ยังไม่ได้จบลงนะคุณเนี่ยเขาก็ยังมีความเนี่ยไพ่แปดเหรียญก็ยังมีการพัฒนาความสัมพันธ์อยู่แต่ว่าอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ ห่างเหินกันนะคะ อ่ะมีพลังงาน ราศีมังกรนะราศีสิงห์ มีนกรกฎพิจิกแล้วก็เมษสิงห์ธนูนะคะ ทีนี้ดูความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณสิ ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะคนที่มีคู่รักแล้วนะ ความรู้สึกของคนรักของคุณเป็นอย่างไรบ้าง มาดูความรู้สึกของเขา ไพ่เก้าเหรียญ ไพ่ แปดเหรียญ ไพ่เก้าถ้วย คนคนนี้ก็เป็นคนที่รักตัวเองเนาะ ก็มองว่าเขาก็ เขาก็ดูเป็นตัวของตัวเองยังไงก็ไม่รู้ดูเติมเต็มให้ตัวเองอ่ะเขาก็รักคุณแต่เขามองว่า เขารักตัวของเขาเองมากกว่านะคะอ่าถ้าเป็นตัวของเขาเองที่เหมือนมีคนเข้าหาอะไรแบบนี้หรือว่ามีรักซ้อนอ่ะหมอน้องก็มองว่าเออเนี่ย มันเขาก็ยังรักคุณอยู่นะเขาก็ยังเหมือนขาดคุณไม่ได้อยู่นะคะไพ่ Devil ขึ้นนะ ไพ่ Strength ไพ่หกดาบ ไพ่คิงถ้วย ก็ ก็เหมือนว่าในตอนนี้เอ่อคุณมีอิทธิพลต่อจิตใจของเขานะ แล้วก็ตัวของเขาเองก็หวังว่า คุณกับเขาเนี่ยจะผ่านอุปสรรคอะไรบางอย่างไปได้ด้วยกันนะและเขาเองก็แบบมีความรักให้กับคุณด้วยนะคะ แต่ว่าหมอน้องมองว่าเขาอะอยากให้เราเข้าใจเขามากกว่านี้เนาะเออเหมือนกับว่าถ้ามีอะไรก็ให้พูดให้คุยอะไรแบบนี้ หรือว่าให้บอกเขาได้เลยอะเนาะ อ่า มันมีไพ่ The Moon ด้วย ช่วงนี้เขาน่าจะคิดถึงคุณเยอะเนาะ ถ้าเกิดว่าคุณอยู่ไกลกัน หรือไม่เขาก็มีพลังงานอะไรบางอย่างที่ดูแบบเศร้าๆเสียใจจังเลยนะ เขารู้สึกว่าคุณน่ะไม่ค่อยเหมือนเดิมกับเขาแล้วนะคะ ไพ่สองเหรียญทำให้เขารู้สึกไม่ค่อยไม่ค่อยมั่นใจในตัวของคุณเท่าไหร่นักเนาะ อืม หรืออาจจะไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองนั่นแหละนะคะ ไพ่สองเหรียญเป็นไพ่ของการชั่งใจอะนะ อ่า หรือถ้าตอนนี้มีการห่างเหินกัน เขาอยาก อ่า เข้ามาหาคุณนะ อืม Ace of Pentacles อ่า ถ้าทำอะไรผิดอยากขอโทษนะ หรือว่าบางคนอาจอยากเอาอะไรมาให้ก็ได้นะคะ เพื่อเป็นการเหมือนกับว่า อืม ตอบแทนที่คุณดูแลเขาอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ อืม Ace of Cups เขาก็ยังรักคุณอยู่นะ คนรักของคุณเนี่ย ไพ่ The World อยากเริ่มต้นใหม่ แต่ว่ามันอาจจะ อยู่ไกลกันหรือเปล่า แล้วในตอนนี้เขาก็มีความคิดถึงคุณมากๆด้วยนะ เนี่ยไพ่สิบถ้วย อ่า คุณนะเป็นเหมือนกับคนที่เขาอยากลงเอยด้วยแต่งงานด้วย หรือบางคนคุณอาจจะเป็นสามีภรรยากันไปแล้วก็ได้เนี่ย เขามีความรู้สึกว่าครอบครัวมันแฮปปี้จังเลย มีความสุขจังเลยที่มีคุณอยู่นะคะ อ่าเนาะ อืม ถึงแม้ว่าถ้าเกิดว่าอยู่ไกลกันเมื่อไหร่เนี่ย คนคนนี้ก็ยังแบบตั้งตารอคุณอยู่นะคะ พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่กับคุณอยู่เสมอเนาะ อ่า โอเค อันนี้เป็นพลังงานความรู้สึกของเขานะ ถ้าคุณมีการแบบห่างเหินกันในตอนเนี้ย เขา เขาเหมือนอยากเข้าหาเราเนาะ ไพ่มีนกรกฎพิจิกนะคะ ไพ่ราศีสิงห์ อืม แล้วก็ไพ่ราศีมังกร แต่มันก็มีโมเมนต์อะ มันขึ้นเก้าเหรียญ โมเมนต์แบบว่า อยากเป็นตัวของตัวเองอะไรแบบนี้ด้วยเหมือนกันนะ ไม่คุณกับเขานะคะ ทีนี้แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาในช่วงครึ่งเดือนแรกบ้างสิ ไพ่แปดไม้เท้า อ่ะ มันจะมีการพูดคุยติดต่อสื่อสารอะไรกันมานะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของการเงินด้วยก็ได้เนาะ อ่ะ หรือมีการชวนไปเที่ยวนะคะ เก้าไม้เท้า เออ แต่ว่า อาจจะมีการดีเลย์อะไรออกไป ทีนี้การพูดคุยเนี่ยหมอน้องมองว่าระวังทะเลาะกันด้วยนะ อืม แล้วก็อาจจะมีใครคนใดคนหนึ่งที่ใช้อารมณ์อะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ อันนี้ไม่ใช่เนาะ อืม ใช้อารมณ์เพราะว่าเหมือนกับยังไม่พร้อมอะเนาะ อืม แต่ในที่นี้หมอน้องมีความรู้สึกว่าคุณกับเขาอืม มันขึ้น Tower แล้วก็ไพ่หกดาบแล้วก็ไพ่ The Sun เหรอเออแต่ในที่เนี้ยอ่ะก็ให้ระวังในเรื่องของการใช้อารมณ์ด้วยนะแล้วก็อ่ามันก็มีโอกาสที่คุณกับเขาเนี่ยจะ มีการเดินทางไปไหนด้วยกันนะคะเออเพราะว่าไพ่ The Sun มันขึ้นมาเหมือนกับประมาณว่า มีการเดินทางไปเที่ยวอ่าอะไรที่มันเป็นแบบทางน้ำอะไรแบบนี้ก็ได้นะอืม หรือไปนั่งริมน้ำอะไรแบบนี้นะแล้วก็เนี่ยมันเป็นไพ่ของอะไรที่มัน The Sun อะดู happy ดูมีความสุขจังเลยนะคะอ่ะเนาะ เขาอาจจะติดต่อมาแบบกระทันหันก็ได้นะไม่ได้หมายความว่าเนี่ยไม่ได้หมายความว่าจะต้องระวังคำพูดก็ได้มองว่าสมมุติว่าถ้าเงียบๆไปอะไรแบบนี้แล้วเรารู้สึกว่าอ่ะเล่นตัวสักหน่อยเถอะอะไรประมาณนี้แล้วอยู่ดีๆเขาก็แบบว่าโผล่เข้ามาก็ได้อยู่ดีๆเขาก็แบบว่าติดต่อคุณมานะเออตอนที่คุณนิ่งๆอะไรแบบนี้นะคุณไม่ได้สนใจเขาอะเออแล้วมองมองว่าเนี่ยความสัมพันธ์มันก็จะอันเนี้ยถ้าไม่ได้หมายความว่าไปเที่ยวก็อาจจะหมายถึงว่าความสัมพันธ์ของคุณน่ะกับเขาที่มันมี การห่างกันหรือมีการทะเลาะอะไรกันอะแต่พลังงานมันก็ไม่ได้มีทะเลาะเนาะอืมก็เอาเป็นว่ามันเหมือนกับปัญหามันจะคลี่คลายนะคะหรือถ้าเกิดเขาไม่มีเวลาให้คุณก่อนหน้านี้ก็เอาเป็นว่าน่าจะมีเวลาให้กันแล้วในช่วงเวลานี้นะคะอ่ะแล้วก็ค่อนข้างที่จะดู แลดูมีความสุขด้วยเนาะเห็นไหมวิ่งอยู่กลางท้องทุ่งลาเวนเดอร์อะไรแบบนี้กันไปเลยนะคะอ่ะโอเคมีพลังงานกุมเมถุนตุลเมษสิงห์ธนูแล้วก็พฤษภกันย์มังกรนะอ่ะชาวธาตุน้ำก็มีแต่เพียงเท่านี้เนาะอืมก็เอาเป็นว่าชาวธาตุน้ำที่มีคู่ก็ก็ดูร่าเริงลันลายังไงก็ไม่รู้นะ <laughs> ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ อ่ะใครอยากดูดวงส่วนตัวติดต่อมาไลน์แอดที่หมอน้องให้ไว้เลยนะคะแล้วก็ฝากช่อง TikTok ด้วยนะคะกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ